มันเจอภาคแล้วแล้วบ่
แล้วล่ะครับ
กินข้าวแล้วไป
กินแล้วครับ
กินข้าวกับหยัง
กินกับทอดไข่ครับ
ส่ำนี้อิ่มบ่
อิ่มอยู่ครับ
คือกินน้อยแท้
ซาใจบ่อยากกินกับทอดไข่แล้วอยากกินกับเธอพู้นแหล้ว
สร้างบ่สิแตกเปียกมันมึงพูดแบบนี้
ซาใจจืดก็อยากกินกับเธอพู้นล่ะ
เธอใดน้อพ่อหาร แม่นบ่เปา
กูให้คือมึงอะสิแตกเปียกกับว่าล่ะใครสิทอด
มึงบ่
ข้อยก็หิวข้าวคือกันเด้เจ้าคือถามแต่มัน
แล้วแต่มึงสิไปหาสิแตกจั่งใดก็ไปโลด
เนาะเอา
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอื้อยไปส่งปะหิวข้าวบ่
ข้อยก็ย่างมาเด้พี่
มึงก็ย่างมาติล่ะ
เออข้อยเป็นพระเอกในเรื่องนี้มันบ่แม่นมันนี่
มึงเป็นไผ
เป้าแม่นพระเอกดอนแคนเนี่ยบ่เกิดบ่ลูกบ่มีหัวนอนไปเท้าพร้อมตายแม่มตายไปเลย
มึงเป็นพระเอก
อือเบิ่งหน้าตาใส่กันได้เอา
มึงบ่เบิ่งหนังหน้าเจ้าของแหน่ติ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเทียบกันเอาคันแม่นเจ้าเป็นโปรดิวเซอร์ต้องการให้พระเป็นพระเอกเบิ่งผมกับมัน
น้องเจิด
แม่งบ่ถ้าจบเลยมึงกินนี้ก็นี้เจียวเดี๋ยวกลับกลับเด้อเราก็ยังบ่ได้กินอยู่ตะเวนพุ่นแบบตรงนึงอะนะ
มึงสิมาเวลาใดก็ได้น้องเขาสิมาเวลาใดก็ได้ มาพากย์เวลาใดก็ได้
ไปเด้บัดนี้
เรื่องของมึง
นะมาสวยก็บ่กูอีก
เนาะ
ครับ
เนาะบักหลาเนาะ
กูที่บักหลาเนี่ยกูตีมึงดังไว้บาดพระเอกดอนแค้นเลยพระเอกดอนแค้นเลย
เนาะบ๊ายบายแหน่
ครับ
ส่วนไม่ไปตุ้ยอืม
ส้มสมแสง
บอกดูมันอยากตาย
อืม
มันอยากตาย
มันอยากตาย
เฮ้ยบอกเขาเป็น
อีดีบ่
ไม่เป็นพระเอกเลยกูไงกูดิ
เรื่องของมึงแล้ว
มันอยากตายนี่บอกกี่คิดไหมยังไม่ได้เป็นพระเอกเลย
มึงก็บ่อยากตายกูจัด
อืมมึงอะไรมึงไปเติมบัตรทู่มานี่ถามมึงไงมึงก็เก่งกูบอกกูแม่งบอกอยู่ตั้งโดนว่ามีดนตรีอิหยังสิมาให้กูเท่ๆเลยบ่เกียนฮักแยงดาวฟังเดียวโอ้ดนตรีแปลกๆกันที่เหรอไม่ถูกเด้อ
ยังก็
อืมอุ้ยบอกสองความแม่งดนตรีโคตรรอแล้ว
ตอนหน้านี่กูสิให้มึงตายเปา
ฮึไปดิฆ่ากูก่อน
เดี๋ยวมึงสิถูกอัด
คอยตายว่าได้พี่คอยพระเอกเด้
พระเอกหยัง
พระเอกกันแชทเลยเด้
บ่แม่น
โอ้ยเจ้ากระเบื้องหน้าเอ้า
ผีพระเอก ผีพระเอก
เจือดไอ้ที่บอกทุกฟัง
มึงไปไกลอย่ามาอย่ามาใกล้เขา
ไอ้ถามว่าตัวรอบ่มันมันรออยู่ดอก แต่ว่ามันมันพืชไหมมันหาเก็บเห็ดพุ่นเดี๋ยวนี้ย่ำนี่ก็หากลัวบ่หอยหนางมึงอ่ะมันมันมันสู้ไอ้บ่ได้ปานใดเศร้าซะล่ะบ่บ่ต้องพยายามคือคนมัน คนมันพยายามรอคนรออยู่แล้วน่ะมันต่างกันเข้าใจบ่
ครับ
เออ ฮักเสียงดาวดู
ฮักแสงดาว
หัก หักกุหลาบดู
อย่าไปเว้าเสนียดปาก
สุดน้ำหนามึงเนี่ย
เอา
เร็วหักกุหลาบดู มันเบา
มันก็เว้าบ่ได้ล่ะเนาะมันก็กระดากปากมันคือกันดีเจ้าก็ได้เจ้าหาเว้าตุดิ
ๆบักเป่าบักฮามึงอืมเร็วๆว่าไว้นะเอานะ
บ่ได้เด้ออุ้ยเย่เนี่ยอุ้ยเย่เย่เย่จ้างข้างไปเอาเอา
มึงไอเอ็นเด้ไอเอ็นนี่บอกให้เบาอีหยังก็เบาเด้กุหลาบเมื่อละบ่สั่น
อืม
เมื่อละอ้ายสั่นเอ้าเมื่อซะสั่นคันบ่เว้าก็เมื่อซะไป
หนีมึงหนี
ครับ
ไป
บักบ่รอ
นะครับ
บ๊ายบายช่วยบักบ่รอ
เอ้า
เมื่อมันเป็นได้แค่ตัวประกอบแล้วนะตามึงนี่จู่ก็รอกูบ่ได้ว่า
เรื่องนั้นนะซะ มึงอะหลับตัวประกอบเป่า
เนาะเอา
มึงพอหันแล้วหันหนีแล้ว
เพราะงั้นเพราะว่าผมก็บักจืดไปรอก็กัน เอาแบบตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมเลย
เออก็สูสีไข่เป็ดไข่ไก่นี่ล่ะ
เห็นบ่คือบ่บัดอืมหึไปเป็นใส่ไก่คนละเบื่อกันอยู่ดิ
ก็บ่ลื่นกันหลายดอก
นั่นอีหลีพ่อนะครับฟังจากปากพ่อหารหลดนะเอาผู้นำแห่งดอนแชมป์น่ะจังไดบอก
เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องเว้าให้เกียรติเราก็ต้องแบบว่า
บ่ได้ให้เกียรติบอกว่าตรงๆแหม่ค่อยบอก
เว้าให้แบบเราก็เราก็เว้าตรงๆบ่ได้เข้าใจบ่
ว่าเจ้าชีวะมันรอกับรอรอเออกันนี้หรอก
จะไปไส?